ไอ้วะนี่อยากดีใจเนี่ย
มันช้างกระดูก
อุ้ยถึงห้าสิบบาทอุ้ย
โอ้ย
มันเยอะ
เยอะ
อุ้ยพันสอง
ไหนอะช้างกระดูก
นี่ไง ไอ้ช้างกระดูก
มีช้างกี่ตัวเนี่ย
เจ็ด
ครบแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ย
เขาจับมาได้อีกตัวนึง
เฮ้ยเขาของเล่น
แล้วช้างกระดูกมันไม่ตกใจ
เขาของเล่นเล่น
อ๋อได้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 
ของเล่น
ไอตัวไหนที่มันวิ่งมาเป็นแสงข้างหลังเราอยู่ในตรงนี้
โอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวปืน Fury Dragon กันให้ดูเลย โอเคนะครับเรา เจอกันง่าย โอเคแล้ววันนี้เราจะมารีวิวปืน Fury Dragon นะ
มีภารกิจสั่งว่าให้เอาอีเลนได้เด็กคนที่เองทำไม่ได้ น่าผ่านแล้วเอ้ามันไม่ผ่านนะ ก็ดีแต่ว่ามันหลังๆมันจะบินขึ้นบินลงตลอดเลย
บ้า ว่าเก๋
เขาเห็นความสามารถของ ควายแล้วก็แล้วก็ควายแล้วก็ไอ้
นกอีเหล่
เอ้ยควายแล้วก็นกกระเทศแล้วก็ช้าง
ก็หมาลา
โอ้ ได้โบนัสระหว่างระหว่างขี่มันนะมั้ง บัคกิ้งคืออะไรวะ B C K I N G
ดีโตโต
ตรงไหนถึงสิงโตยังไม่ออกความสามารถที
ไหนสิงโตขอเล่น
ต้องสิงโต
มีกี่ตัว
สอง
ขอเล่นสิงโตแปลก
โอ้ย
ขอเล่นสิงโตแปลกก็ละ
ใช่ไหม
เออสิงโตบ้า สิงโตบ้าไม่เคยเล่น
แต่ว่าเวลามันจะกินเรามันวิ่งช้ามันจะตกใจ
เพราะ พอตกใจต้องปล่อยจากมันเลย
ก็กินมาก
โอ้โหใช้ได้นะครับปืนนี้ โหดมาก
แล้วหายากด้วยนะ
ใช่อย่างที่พี่ต้องบอกเลยหายากมาก
ชนชนชนต้นหญ้าเล็กๆ
โอเคครับ โอเคเราเราจะมารีวิวปืนนี้กันต่อเลยครับ Magical Light มันเป็นปืนสไนชนิดหนึ่งนะครับ เออเอออ่ะเฮ้ยกดผิดเอ้ยเดี๋ยว กดผิด ไม่เป็นไรนะเว้ยฆ่าฉันดิ ฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าทีดิ อืมโอเคครับ ก็ เอาอีกแล้วโอเคดีครับเป็นปืน ก็ดีใช้ได้ปืนนี้
ไม่ดูเหรอ
เย้
อืม
แล้วเมื่อกี้อะไรเฮ้ย
ยีราฟอะไร
อือ โอเค
โอ้ยแล้วทำไม
อย่างนี้ก็ได้ครับผมชอบ
เฮ้ย
สองกันตี อือ
ยีราฟยีราฟทรงผมยีราฟมีผม
เราต้องโตอีกครั้งลูกขี่สิงโตสี่ครั้ง
เลือกที่โชคดีจะโชคดี
มีจุดกำหนดว่าต้องขี่สิงโตสี่ครั้ง
เขาสวยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ ก็ก็ขี่อีแรงหนึ่งพันเมตรเนี่ยเหรอ
นี่ยัง
ไอวีว่าแล้วไอวีไอวีเอเนี่ย ไม่ของเหรอเลย
ยิงขาก็ทีเดียวกับตาย แล้วแม่ก็บางทีก็ตายเลย อืมยิงก็ อืม
นี่นะสิงโตนะแบบว่าแบบว่านะนิดเดียวเองอะแต่ว่าแพงสุดเลยแพงสุดในนี้เลยอะ
เร็ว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  ก็โหดนะปืนนี้ชอบอยู่
กิน
โอเคนะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวปืนนี้กันต่อเลย อืม อะไรดีนะ ยิงกระต่ายเดียว เคฟ รีวิวปืนกระต่ายแล้ว
อืม
เอาไหม เอาอีกแล้ว เฮ้ยฆ่าฉันเลยเดี๋ยวนี้นะ ยิงโดนมันนะ โอ้โหรอฆ่าซะบ้าง เคฟปืนกระต่าย ก็ใครก็มันเป็นสไนอะ ฆ่ามันบุกไปที่ว่าโหดมากอือ ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะเจอข้าไหมล่ะยิงโดนดีเย่เย่เย่ เอามันเอา ไอ้ โหดไปมากเลยมัน จะเล่าอือนี่ยิงใครวะ ใครบวมกันวะ จ้า วะ
หัวมัน ที่ได้
ให้ต่อหัวอืม
แล้วก็ขี่ยีราฟไปชนใช่ไหมถ้า
ว้าว
ของมันจะได้ตังค์ขึ้น
อยู่ในหมดวะอ่ะอยู่ในหมด วันใครหายเหรอ เนาะ
เอาหนังมาของยีราฟ
ย่า
อืม
ว้าว แกล้งไหม
เออว่าของ
มาดีดีอยู่ไหนอยู่ไหน
ยีราฟตอนแรกนะ
เอออยู่นี่เว้ยเออจริงเลย
หมายถึงว่าของยีราฟตอนแรก
เออ นี่ชอบอย่างนี้แหละพวกพวกอุทนายอืม
เอา
ถ้ากับเราอยู่ซ้อนกันอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ยิงสองคนได้ครับหนึ่งกัน เดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้
เฮ้ยทำไมเขาเขียนผิดแน่เลย
ไงมันซ้อนกันแล้วก็ยิงเลยตุ๊บ เอานี่ไม่ตายอ่ะเฮ้ยฮัลโหล โอเคครับ เราจะมารีวิวปืนใหม่กันต่อเลย เฮ้ยมัน ไม่น่าจะชื่อ E A A เปล่านะครับ มันจะเป็น มันเป็นแบบโกลเด้นครับ สีนี้
ก็คือ
เท่นะ
ไม่ใช่อยู่นี่คือนิ่ง
ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่ผมต้องชื่อ E A A ครับ ไม่ใช่ดิพี่เออมีพี่คนหนึ่งของผมอะจะชื่อ E A A แล้วผมก็เรียกตามเพราะผมก็คิดชื่อไม่ออกเหมือนกัน นี้ฆ่าฉันดิ
เมาส์
ฆ่าฉันเลย
เมาส์
ฆ่าฉันเลยเด้ฆ่าเลยฆ่าเลย
ซอมบี้ไปข้างใน
ฆ่าฉันเลยเด้ โอเคฆ่าเราเลยเราเทพ โย อืม ว้า นี่ผมใช้มีดนะครับ โอเคในที่สุดเราก็ตาย
ว่าไง
เราฆ่าได้ห้าคนมั้ง
มันก็
โอเคนะครับนี่ไงครับ
เก็บ
ไม่ใช่ว่าใช้ใช้ E เอกมานะครับเป็นโกลเด้นนะ
ดีว่า ก็คือลืม
โอเคมาเลยเก่งไปหมดฮะ
ไม่ไม่ เอามันก็เลยไม่เลย
ก็
ไม่รู้ว่า
ยังไงครับ
เอโอ L O
ไม่รู้ มันว่า
รัวมากขอบอก
อ๋อ U N U A เหรอคือได้สีแดงแรงเลย
เก่งกับฟูรี่ครับที่ผมดูนะ
B O A A O L O Y
ยิงมันนี่เป็นไง
L O K E
A L L O A O L O Y
อือ ไม่หายแล้วเอามาอือ
มีโออีกตัวหนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Y
ยิงจะไม่โดน
ไม่รู้ว่า A O L L O Y มั้ง
โอ้เหลือเท่ครับ
อ๋อเออใช่ก็เห็น
ก็ เก่งนะผมว่าเก่งใช้ได้ที่เดี๋ยวผมใช้มีค่าเลย เพื่อทำอดเก่ง เลย
แอโร่รู้สึกว่าว่า
โอ้
A L ที่ขีดล่าง O
เต้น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 
มันก็เป็นมั่วๆเลยนะ
ก็เก่งครับผมว่าใช้ได้แล้ว
ศูนย์
โอเควันนี้นะเราจะมา หาปืนรีวิวกันต่อ ถ้าไม่มีปืนอะไรน่าจะรีวิวก็ จบเลย ชีวิต อืมไม่มีปืน
มัน
โอเค งั้นก็ปืนพกนะ
อีเวนต์ก็คืออีเวนต์ให้ซื้อ
ปืนพกก็ไม่มีอีกต้องใช้ปืนพกเนี่ยก็ดี นะให้ดู ต่อ ตอนนี้ผมชอบไงเล่นกันง่ายดีได้ฆ่าเอือเลย เอือเอือ โอเค พวกเนี้ยก็ใช้ได้อือ อือ อือ ไม่ไม่โดนเลย อืออือ นี่แบบพกตรงนี้เรา อู้ โย เดียนมันก็ รัวอยู่นะ แต่ว่าถ้ากับเรายิงอย่างเงี้ยไม่ได้ มันจะไม่ค่อยดี เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อ่ะเป็นไงคราวนี้มันโดนนะ โดนเยอะด้วยซ้ำ เอาชีวิตมันหน่อย
อะไรวะ
พวกนี้คือเป็นลูกซองที่โหดที่สุดนะผมว่า ถ้าอัพเต็มนะ เย้ อืมมั่วนะ เย้ นี่แน่ อืมยิงไม่นานพลาดตาย อือ เดี๋ยวละ ลุยต่อเลยอือ ถ้าถ้ายิงหัวก็เก่งใช้ได้ เลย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 
L A S ก็
อยู่ โอเคครับผมขอจบเลยนะครับ บ๊ายบายเว้ย